ไปเบิ่งกันต่อนะคะที่กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสอง สังกัดสำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลค่ะ พร้อมยานพาหนะประเภทรถบรรทุกขนาดกลางดำเนินการลำเลียงสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคจากประชาชนและหน่วยงานราชการในพื้นที่อำเภอนาแกของจังหวัดนครพนม เพื่อส่งต่อกำลังใจและความห่วงใยนะคะไปที่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีการรวบรวมสิ่งของทั้งเบิดนะคะ แล้วก็ส่งไปที่พื้นที่อำเภอน้ำเกลี้ยง และศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษผ่านทางศูนย์อพยพประจำอำเภอ เพื่อมอบให้กับผู้นำชุมชนในแต่ละหมู่บ้านดำเนินการลำเลียงค่ะ แล้วก็แจกจ่ายให้กับผู้ที่อยู่ในศูนย์อพยพในพื้นที่ต่างๆนะคะอย่างทั่วถึงภารกิจในเทื่อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่สะท้อนถึงความร่วมมือทั้งภาคประชาชนราชการและหน่วยงานทหาร ที่พร้อมจะเคียงข้างและสนับสนุนซึ่งกันและกันในยามวิกฤตแบบนี้ เพื่อสร้างพลังแห่งความสามัคคีและความหวังดีให้เกิดขึ้นในสังคมไทยนั่นเองค่ะ